พี่มาให้อาหารปลาที่ไหนครับ
อยาก
ที่วัดอะไรนะ
วัดสว่างวัดสว่าง
วัดสว่าง วันนี้วันเกิดใคร
เกิดพี่วันเกิดพี่
เกิดพี่ตาตาน
โอ๊ย
เอ้า ไม่ใช่วันเกิดพีพีเหรอ
มาเกิดพี่ตาตาน
วันเกิดพี่พี
มาเกิดพี่ตาตาน
วันเกิดพี่พี
มาเกิดพี่ตาตาน
วันเกิดพี่พี
อ่ะพีพีนับปลา
นับก่อน
มัน
นั่นนับปลา
ตั้งสี่อ้าว
จะตั้งจิบ
มีกี่ตัว
ไม่กี่ตัวนะ
มีสี่ตัวนะ
นับใหม่ที่มีกี่ตัว
เอาใหม่
ตั้งอ้าว
มีกี่ตัว
มันยังกินอาหารเรา
โต มาเลย
หมดไวมาก
ปลาเยอะเลย
ใครอยากใครมา
นับดิ นับดิ ปลามีกี่ตัวนะ
ยายบ้ายายนั่นตั้งสี่อ้าวตั้งจิบตั้งสี่ตัว
กันลึกกันล่าง
ว้าว
โอ้ย ปลาตัวใหญ่ไหม
โอ้ยน้ำกระเด็นหัวหนูอ่ะ
พี่ปลาตัวใหญ่ทำท่ายังไงลูก ปลาตัวใหญ่ใหญ่มากๆเลย
พี่น้ำกระเด็นใส่หัวพี่ป้าอุ๊ด
พี่ครับ ปลาตัวใหญ่ทำท่ายังไง ใหญ่ๆ กว้างใหญ่เลย very big เลย
ไงวะ
ยังไงนะ
ไงวะ ไงวะ
ยังไงนะ ปลาตัวใหญ่อ่ะ ใหญ่ very big อ่ะ พี่พีและปลา
ไงวะ
small อ่ะ very small
บ้าบ้าบ้า
นั่นไงปลา
อ๋อพระไอ้นะ
บ้า
นะ
พาให้อาหารปลา อ่ะพี่นับปลาใหม่นับปลาใหม่สิ
เลยกระเด็น นี่ไงที่กระเด็น
พี่ตังยิ้มดิ พี่พียิ้มสิ พี่พียิ้มสิ
ที่จริงต้องกระโดดข้ามไปฝั่งโน้นถึงจะขึ้นฝั่งนั้นแล้วก็มาแล้ว
อันนี้ ไป
ค่อยอ้อมมาก็ถึงไม่ใช่มาทางนี้นะ
โดน